ข้ายังมีสารกราบทูลที่ต้องอนุมัติ คงไม่ได้ส่งเจ้ากลับตำหนักฟางอี้แล้วล่ะ เจ้าจะแค้นข้าไม่ได้นะ ตำหนักฟางอี้ ท่านแม่ <laughs> ดูสิ ข้าเอาอะไรกลับมา ภารกิจเสร็จสิ้น ท่านเจ้ากรมอันกัวให้มาเจ้าค่ะ คุณท่านยืนยันจะให้มา ซื้อมาจากคนหลอกลวงระหว่างทางกลับวัง ของขวัญที่ได้พบกันกับซูซิ่วเอ๋อ องค์หญิงสามกลับมาแล้วเหรอ เนียงเนียงถูกฮองเฮาเรียกไปที่ตำหนักคุณหนิงแล้วเจ้าก็รีบไปเถอะ เอ๊ะ ตำหนักคุณหนิง เกิดอะไรขึ้นล่ะ ตำหนักคุณหนิง คารวะฮองเฮา ลุกขึ้นเถอะ ที่ข้าเรียกพวกเจ้ามาในครั้งนี้ เพราะข้าต้องการหาหลักฐานที่แสดงว่าองค์หญิงสามถูกทำร้าย ข้าได้ส่งคนไปตรวจค้นวังหลังแล้ว พบยาพิษห่อหนึ่ง อยู่ในห้องของหลี่ซิวอี้ ฮองเฮาหลี่ เดิมทีเราต้องการจับนางเพื่อสอบสวน แต่หลี่ซิวอี้ได้หายตัวไปอย่างไร้สาเหตุ ข้าเจอแค่รองเท้าของนางข้างแม่น้ำ เอ๊ะ รองเท้านี้มีลักษณะเหมือนกับรองเท้าที่คนคนนั้นที่ข้าช่วยเอาไว้เลย ถ้าไม่ใช่เรื่องบังเอิญ หลี่ซิวอี้ต้องรู้แน่ๆว่าใครเป็นคนวางยาพิษข้า ถึงได้ทำให้นางต้องมาตาย ยังต้องตรวจสอบอีกเหรอ หลี่ซิวอี้ต้องฆ่าตัวตายเพื่อเลี่ยงโทษแน่ๆ เจ้ากับหลี่ซิวอี้อาศัยอยู่ในหอชิงวี นางหายตัวไปตั้งหลายวันแล้วทำไมเจ้าไม่มารายงาน พวกเจ้าแต่ละคนต้องดูแลเจ้าชายกับเจ้าหญิงแค่คนละสองคน ไม่เหมือนกับที่ข้าต้องดูแลองค์หญิงสอง องค์ชายห้าและองค์ชายหก จะไปสนใจหลี่ซิวอี้ได้อย่างไร น่าไม่อายจริงๆ เอะอะก็เอาเรื่องลูกทั้งสามคนมาพูด เหมือนกลัวว่าคนอื่นจะไม่รู้ว่าเจ้ามีลูกสามคนอย่างนั้นแหละ ข้าคลอดลูกให้ฝ่าบาทตั้ง3คน ใครก็แย่งความโปรดปรานจากข้าไปไม่ได้ รวมถึงเจ้าและสีเจ้าหยวนด้วย <laughs> คนที่ขวางทางข้าในที่สุดก็จะจบแบบเดียวกับหลี่ซิวอี้ ที่แท้สนมหลิวกุ้ยเฟยเป็นคนร้ายที่อยู่เบื้องหลังการวางยาข้าและหลิวซิวอี้นี่เอง วิชาอ่านใจครั้งนี้ช่วยได้มากจริงๆ ข้าจะไม่แหวกหญ้าให้งูตื่น รอให้หลี่ซิวอี้ฟื้นขึ้นมาแล้วค่อยโจมตีพระสนมหลิว เอาละ ข้าก็คิดว่าจะมีเรื่องสำคัญอะไรซะอีก ในเมื่อตรวจสอบเรื่องราวเสร็จหมดแล้วงั้นข้าขอตัวก่อน กาวกุ้ยเฟย มารดาขององค์ชายรอง เต๋อเอ๋อ หลานสาวของราชินี ดูเหมือนว่าความสัมพันธ์ระหว่างฮองเฮาหลิวกุ้ยเฟย กาวกุ้ยเฟยจะไม่ค่อยดีนัก ศัตรูของศัตรูก็คือมิตร ข้าต้องหาวิธีทำให้ฮองเฮายืนอยู่ข้างข้าให้ได้ ข้าได้ส่งคนไปตามหาศพของหลี่ซิวอี้ตามแม่น้ำแล้ว หากได้ข่าวคราวอะไรข้าจะเรียกพวกเจ้ามาพบใหม่ เรื่องวันนี้พอเท่านี้ก่อน แยกย้ายกันเถอะ เพคะฮองเฮา ลูกจ๋า เจ้าไม่ได้รับความเป็นธรรม ต่อไปจะไม่มีใครกล้าทำร้ายเจ้าอีกแล้ว เอ๊ะ ท่านแม่ ชิ คิดว่าข้ากลัวเจ้าเหรอ เจ้ารีบพักผ่อน อย่าลืมว่าพรุ่งนี้ยังต้องมีเรียน วางใจเถอะองค์หญิง ของพวกนั้นข้าช่วยเก็บไว้ในตู้ที่ห้องแล้ว ท่านแม่กลับไปพักผ่อนเถอะ หนาวจัง อดทนไว้นะ หลี่ซิวอี้ เจ้าจะเป็นอะไรไปไม่ได้นะ ข้ายังรอให้เจ้าฟื้นขึ้นมาเพื่อเป็นพยานให้ข้าอยู่นะ ไข้ลดลงสักที แต่ว่าต้องรีบรักษาให้หายเร็วๆ นางยังขาดสมุนไพรอยู่หนึ่งตัว ถ้าหากสามารถหาเห็ดหลินจือแดงเจอ องค์หญิงสามรีบตื่นสิเพคะ วันนี้เป็นวันแรกของการเข้าเรียนจะสายจนคนอื่นหัวเราะเยาะไม่ได้นะเพคะองค์หญิง เออ เช้าแล้วเหรอ วันนี้ข้าจะสอนให้พวกเจ้าท่องพันตัวอักษร อาจารย์ อาหัวจือจิ้ง สวรรค์และโลกเป็นสีเหลือง จักรวาลเป็นที่รกร้าง เอ๊ะ เอ๊ะ นี่ เป็นอะไรไป เมื่อกี้ข้าสอนอะไรไป เจ้าท่องมาสิ เอ๊ะ เอ๊ะ ถ้าจำไม่ได้ ต่อไปเจ้าไม่ต้องมาเรียนคาบของข้าแล้วล่ะ เหมือนจะเป็น เหมือนว่าจะ เอ๊ะ สวรรค์และโลกเป็นสีเหลือง จักรวาลรกร้าง ดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ส่องแสง อาจารย์สอนภาษาพันตัวอักษรมา ท่านอาจารย์ ข้าไม่ได้ผิดใช่ไหม <laughs> ถือว่าเจ้าผ่านด่านการหลบหนีไปได้แล้ว ครั้งหน้าหากเจ้ายังหลับอีกแล้วก็ ไม่ต้องมาแล้วนะ เลิกเรียนได้ ทุกคนพักผ่อนก่อน15 นาที เมื่อกี้ขอบคุณที่เตือนข้านะ เมื่อคืนเจ้าไปขุดถ่านมาแหละ ชู นี่เป็นความลับเชียว เจ้าช่วยซื้อสิ่งนี้ให้ข้าได้ไหม ข้าต้องการความช่วยเหลือด่วน เห็ดหลินจือแดง มีฤทธิ์ช่วยชีวิตคนตายได้ เป็นของล้ำค่ามาก คนธรรมดาไม่เคยเห็นมาก่อน นับประสาอะไรกับการซื้อมันล่ะ เพราะฉะนั้นแล้วข้าจึงขอร้องเจ้ายังไงล่ะ ข้าเคยเห็นมันนะ มีมันอยู่บนภูเขาด้านหลังนั่นน่ะ องค์หญิงสาม ข้าจะพาท่านไปหาเอง ที่นั่งของเจ้าไม่มีแม้แต่เบาะรองนั่ง ทำไมไม่เปลี่ยนที่นั่งข้างๆข้าล่ะ ดอกไม้ดอกนี้ฉันให้เธอนะ ถ้าเธอชอบพรุ่งนี้ฉันจะสั่งมันมาให้เธออีก นี่ เจ้าสนใจวาดรูปไหม หืม คุณชายน้อยรูปงามมาก <laughs> เออ อย่าขวางทางข้านะ อะ นี่ก็คือเห็ดหลินจือสีแดงที่เจ้าเห็นอย่างนั้นเหรอ <laughs> ใช่แล้วล่ะ มันคือสีแดงไม่ใช่เหรอ จริงๆแล้วเจ้าตาบอดสีหรือเปล่า ฮะ ตาบอดสีคืออะไรกัน กินได้ไหมล่ะ ช่างเถอะช่างเถอะ เจ้าเอามันกลับบ้านไปต้มซุปเองเถอะนะ ทำไมถึงได้มีคนที่อยู่หลังเขาที่ห่างไกลนี้ เดี๋ยวข้าจะไปดู นี่รอข้าด้วยสิ เสียงมันดังมาจากด้านหลัง เอ๊ะ เขาจะหนีไปทำไม